สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ใบตอนนี้นะคะ ตอนนี้มาเดินที่ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดในเมืองฮาบิเบนะคะเพื่อนเนาะมี ของขายหลายอย่างนะคะเป็นส่วนมากจะเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็ เครื่อง เฟอร์นิเจอร์นะคะเป็นเครื่องประดับนะคะเพื่อนเนาะเพื่อน นี่เนาะบรรยากาศดีๆนะคะเช้านี้นะคะอากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบก็จะพามาเดินเลาะนะคะเพื่อนว่ามันมีอะไรมั่งนะคะมันมีเสียงเพลงนอนเพื่อนถ่ายยากมากเลยนะคะ นี่นอนเพื่อนตลาดไม่ใหญ่นะเป็นตลาดเล็กๆใน ในเมืองนะจะมีทุกวันพุธนะคะที่นี่นะคะในเมืองฮาบิเบนะคะให้ดูให้ดูบรรยากาศตลาดนะคะนี่ เสื้อผ้าต่างๆนะคะเพื่อนเนาะ นี่เนาะ สวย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  พี่น้องสวยสวย ตัวเล็กเนาะ Is a free size?
Pardon? That's a free size, yes.
Is a free อ๋อ free size นะคะ How much is that?
thirty-eight. The price is on it.
thirty-eight dollar นะคะ อ๋อ like this like that one
Oh, I got it somewhere here.
อ๋อ thirty-eight dollar นี่นั่นเพื่อนพามาเลาะพามาเลาะนะคะ ลิ้นจี่ strawberry big strawberry โอ้ so
Try one.
Try one เขาให้ลองอันหนึ่งนั่นเพื่อน so big huge. How much is that one? thirteen เพื่อน big strawberry เพื่อน jumbo. <laughs> อ่า Are you Indonesian?
No, not Vietnam.
Pardon?
Vietnamese.
Oh, Vietnamese. โอเคเวียดนามนะคะเพื่อนโอ้ย big big เพื่อนมาดู big strawberry อืม
Try one. Why not?
อืม หวานมากเลยเพื่อน กล่องใหญ่เพื่อน Oh, maybe I get one. I'm go to the party. I take one. I
One one kilo?
Yeah, I get one. I get one.
Thirteen dollars.
เอาอันนี้อันนึงนะคะเพื่อน นี่เนาะเพื่อนของขายหลายอย่างหลายอย่างนั่นเพื่อนเออให้ดูให้ดูนะคะ หลายอย่างนะคะนี่ พวกกระเป๋าต่างๆนะคะเพื่อนเออ ร้านอาหารนะคะร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ เพื่อนๆนี่ หมวกหมวกเพื่อนหมวกต่างๆ แว่นต่างๆ เพื่อนพวกเครื่องประดับนะคะ เจวเวลรี่นะคะ เจวเวลรี่ต่างๆนะคะ เพื่อนให้ดูนะคะ นี่เนาะนี่เนาะตลาดบรรยากาศตลาดนัดเช้าเช้าวันพุธนะคะ เขา play music นะคะเพื่อน อืมพามาดูพามาดูนะคะ อืม โอ้หมา I got one like this. I have one. Yeah, multi tissue. Yeah. เอ้ นี่เนาะเพื่อน พาเลาะพาตอพาตอนะคะ เดี๋ยว music music นะคะ เปิดกระเป๋านะคะ เขามิวอ่าเล่นดนตรีเปิดกระเป๋านะคะ เปิดหมวกเขาเรียกว่าเปิดหมวกเนาะ เออ เดี๋ยวพี่ใบจะเอาไป นี่เนาะพาเลาะไปเรื่อยๆนะคะเลาะไปเรื่อยๆนะคะ shop ต่างๆนะคะ ขายพงขายผักนะคะเพื่อน นี่ขายผักนะคะ มันฝรั่งมันฝรั่ง ผักต่างๆนะคะเพื่อนเออ พริกหวานนะคะพริกหวานเนาะ โอ้ยดูผักต่างๆ ดูมะเขือมะเขือมะเขือเทศ ดูมะละกอ four dollar per kilo นะคะอ่ามะละกอสุกนะคะ Chemical free นะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะเพื่อน นี่นะคะเคมีอ่า chemical free นี่แปลว่า อ่าไม่มีสารเคมีนะคะอ่ามะละกอไร้สารนะคะเพื่อน อืม เออให้ดูให้ดูนะคะเพื่อน อืม มันฝรั่งต่างๆนะคะ มันแก้วก็มีเพื่อน พูดนะมันแก้วบ้านเราก็มีนะ มันแก้วมันแก้ว ขาวๆนั่นอะไรเป็นมันฝรั่งนะคะเพื่อนมันฝรั่งต่างๆนะคะ ไม่มีกล้วยน้ำว้านะมีกล้วยธรรมดานะคะ ให้ดูให้ดูเพื่อนพาเดินพาเลาะนะคะ นี่ อันนี้เป็นอะไรอันนี้ เป็นป้ายต่างๆนะคะป้ายของเก่านะเพื่อนๆใครที่ชอบของเก่าเนาะ ป้ายต่างๆเนาะของเก่า ของเก่ามีแต่ของเก่านะคนที่สะสมของเก่านะคะ นี่นะ Made in Australia by Australia using Australia Supporting เป็นป้ายเก่าๆเนาะเพื่อนป้ายต่างๆที่เป็นป้ายเก่าๆนะคะ
Sorry, what?
ชูลนา เชิญชูลนาเชิญเป็นป้ายต่างๆเนาะป้ายที่บอกอ่าต่างๆนะคะ It's very old นี่เนาะเพื่อนให้ดูคนที่ชอบของเก่านั่นเพื่อนเป็นป้ายเก่าๆนะคะ นี่ดิอ่า ป้ายเบียร์นั่นเพื่อนป้าย เอ๊ บันนาเบิร์กก็เป็นชื่อ อ่าชื่อเหล้านะคะเนาะเป็นชื่อเหล้าของแบรนด์ของอ่ามีมียี่ห้อของ อ่าเมืองบันนาเบิร์กนะคะเพื่อนเนาะนี่ก็เป็น น้ำมันนะคะเพื่อน เป็น ฮัลโหล ป้ายต่างๆนะคะที่แบบว่า old brand นะคะเป็นอ่า ยี่ห้อนะคะเป็นป้ายยี่ห้อเป็นแบรนด์แบรนด์ต่างๆนะคะเพื่อนเนาะเออก็เลยพามาดูเนาะเพื่อนนี่เนาะ ในร้านนี้นะคะเพื่อนมีทุกอย่างนะคะ เออ นี่ให้เบิงให้เบิงเพื่อน นี่เนาะเบียร์ต่างๆนะคะโค้กก็มีนะคะนี่เนาะเป็นพวกอ่า มอเตอร์ไซค์จักรยานอะไรมีทุกอย่างนะคะเพื่อนแต่มันเป็นของเก่าใครที่ชอบอนุรักษ์ของเก่านะคะนอนเพื่อนก็มาเจอป้ายป้ายนี้นะคะ Dog on leash only นะคะหมายถึงว่า ห้ามปล่อยหมา โดยไม่ผูกเชือกนะคะเพื่อนต้องอ่าผูกเชือกอย่างเดียวนะคะเพื่อนแบบว่าหมาสามารถเดินในตลาดนี้ได้นะเพื่อนแต่ต้องผูกเชือกอย่างเดียวนะคะเพื่อนเนาะ พามาให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะน้องเพื่อนนี่ก็ร้าน พายนะคะเพื่อน ต่างประเทศเขาไม่มีขายแบบลูกชิ้นย่าง ไก่ย่างเหมือนบ้านเรานั่นเพื่อนเขาไม่ได้ขายกันลักษณะนั้นนะคะถ้าเป็นของอาหารพวกนั้นมันจะต้องอ่า อ่า อ่าขายไม่มีแบบควันรบกวนนะเพื่อนๆเออของต่างประเทศเขาก็จะมีขายแบบ พวกของแห้งๆอย่างนี้นั่นเพื่อนไม่มีแบบว่า เหมือนบ้านเรามีลูกชิ้นทอดมีลูกชิ้นย่างมีอ่าหมูวางบน บนน่ะนะพื้นโต๊ะเหมือนบ้านเราไม่มีเนาะเพื่อนๆก็เลยแบบว่ามาดูความแตกต่างระหว่าง อ่าทวีปออสเตรเลียแล้วก็ทวีปเอเชียต่างกันอย่างไรนะคะเพื่อนๆเนาะก็พามาให้ดูบรรยากาศดีๆนะคะ นี่เนาะเพื่อนๆ นี่เนาะเพื่อนพี่ใบเมื่อกี้ก็เดินพาเลาะพาเลาะไปแล้วนะคะ ตลาดนัดที่นี่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนแต่ก็มีทุกวันพุธนะคะเนาะ ทุกวันพุธของที่นี่นะคะเพื่อนเราก็สามารถมาเดินได้นะคะเพื่อน นี่เนาะพี่ใบก็พามาดูบรรยากาศสวยๆนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะเพื่อนเนาะถ้ามีโอกาสดีๆนะคะก็จะพามาเลาะอีกนะคะที่นี่ฮาบิเบนะคะเพื่อนไม่มีปิ้งไก่ไม่มีลูกชิ้นไม่มีไส้กรอกทอดวางขายเหมือนบ้านเรานะคะเพื่อนตลาดนัดที่นี่ ต่างต่างแดนกับบ้านเรามันไม่เหมือนกันนะคะจะมีแต่ของประเภทนี้นะคะขายมีแต่พวกผักมีแต่อะไรต่างๆที่ไม่ใช่ของอาหารที่วางขายตาม ฟุตบาทหรืออะไรนะเพราะว่ามันจะต้องสะอาดอยู่ในตู้นอนเพื่อนเนาะเออเขาแบบว่าต้องพูดคุณภาพนิดนึงนะคะเพื่อนเนาะวันนี้ก็มีโอกาสดีๆก็เลยมาพามาดูและก็ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศสวยๆนะคะเพื่อนเดี๋ยวต้องไปก่อนละเด้อนะคะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย อ่า see you again นะคะบ๊ายบาย